อย่าบอกลาถ้าคุณยังต้องการจะพยายามต่อไป อย่าท้อใจถ้าคุณยังรู้สึกคุณไปไหว อย่าพูดว่าคุณไม่รักคนคนนั้นอีกแล้วถ้าคุณไม่สามารถทำใจ การที่เราจะประทับใจใครนั้นใช้เวลาเพียงนาที การที่เราจะชอบใครใช้เวลาเพียงแค่ชั่วโมง การที่เราจะรักใครใช้เวลาเพียงชั่ววัน แต่การที่จะลืมใครนั้นต้องใช้เวลาชั่วชีวิต อย่ามองใครจากหน้าตา เพราะมันอาจหลอกเราได้ อย่ามองใครจากความร่ำรวยเพราะมันไม่จีรังยั่งยืน ให้มองหาคนที่ทำให้คุณยิ้มได้ เพราะเพียงยิ้มเดียวสามารถทำให้วันที่หม่นหมองกลับสดใส ขอให้คุณพบคนที่ทำให้คุณยิ้มได้ คำพูด ที่ไม่ได้ยั้งคิดอาจก่อให้เกิดความขัดแย้ง คำพูดที่โหดร้ายอาจทำลายชีวิต คำพูดที่เหมาะกาลเทศะอาจลดความเครียด คำรักอาจเยียวยาและทำให้มีสุข คนที่มีความสุขที่สุดไม่ได้หมายความว่าเขามีสิ่งที่ดีที่สุด เพียงแต่เขาสามารถทำสิ่งที่เขามีให้ดีที่สุดได้ต่างหาก ความรักเริ่มต้นด้วยรอยยิ้มงอกงามด้วยรอยจูบและจบลงด้วยคราบน้ำตา อนาคต ที่สดใสมีรากฐานอยู่บนอดีตที่แสนเจ็บปวด คุณไม่สามารถดำเนินชีวิตต่อไปได้ดี ถ้าหากไม่รู้จักปล่อยวางความผิดพลาดในอดีตและความปวดใจ คนเรามีความรู้สึก ชอบโกรธเศร้าไม่ต่างกัน ขึ้นอยู่กับว่าเวลาไหนมันจะแสดงออกมามากน้อยเพียงใดเท่านั้น คนที่จะหัวเราะได้เสียงดัง ข้างในคงต้องขำบ้างพอสมควร คนที่น้ำตาจะไหลได้ข้างในคงมีเรื่องราวปวดร้าว ถ้าไม่นับการร้องไห้ที่มาจากความปิติ โลกสอนมนุษย์ว่าทุกสิ่งมีการเปลี่ยนแปลง แต่โลกกลับสอนให้มนุษย์ผูกพัน คนที่ตลกหัวเราะสดใสก็คือคนเดียวกับคนที่สามารถร้องไห้ฟูมฟายได้ เพียงแต่คุณจะได้เห็นหรือเปล่าเท่านั้น อาจจะเคยได้ยินว่า คนที่หัวเราะได้ดังที่สุดก็คือคนที่สามารถร้องไห้ได้ดังที่สุดเช่นกัน ผู้ชายที่ร้องไห้และยอมรับว่าตัวเองร้องไห้ เขาคือสุภาพบุรุษที่สุด อย่างน้อยการซื่อสัตย์กับความรู้สึกของตัวเอง คือความกล้าหาญสุดยอด เวลาที่เรารักใคร เราจะรู้สึกตัวเล็กเหลือเกิน เวลาใครรักเรา เราจะรู้สึกตัวใหญ่เหลือเกิน แต่ถ้าเราเจอคนที่เรารักเขา และเขาก็รักเรา เราจะผลัดกันตัวเล็กและตัวใหญ่ คุณรู้ไหมว่าอายุคนเราเฉลี่ย 76 ปีเท่านั้น คือแค่ 3,952 อาทิตย์เท่านั้น คุณหมดเวลาไปกับการนอนถึง 1,317 อาทิตย์ ซึ่งเท่ากับว่าคุณเหลือเวลาที่ใช้ดำเนินชีวิตแค่ 2,635 อาทิตย์เท่านั้นเอง